โชคดีนะเนี่ย ได้มาอยู่เนี่ย แสดงว่าท่านเป็นผู้มีบุญแล้วล่ะ ท่านมาบันทึกบุญท่านคือผู้ผู้มีบุญไง <laughs> ท่านสามารถจะเอาไปประโยชน์ในอนาคต หลวงตาก็คิดไม่ออกหรอกตอนที่สวดกับหลวงปู่ใหม่ๆท่านบอกเนี่ย สิ่งที่ข้าให้เองปฏิบัติเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับชีวิตเองนะ เองไม่ต้องกลัวหรอกเองอยู่กับพระ อยู่กับข้าอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหารอยู่กับบุญแถวเนี้ย เองไม่ต้องกลัวว่า ยิ่งแก่เนี่ย เองยิ่งดีท่านบอก เองอยากรวยนะมันเรื่องเล็กหรอกท่านบอก เนี่ยเนี่ย สวดมนต์นี่นะ <laughs> คนถามสวดมนต์นี่หลวงพ่อเออสวดดีท่านบอกเออ เองยังไม่สวดเลย เองถามแล้วสวดได้อะไรประมาณนั้นน่ะ ท่านให้ทนนะ ทนอยู่ในอารมณ์ที่ดี อย่าไปหาเรื่องตัวเองให้เป็นทุกข์ท่านบอก <laughs> ถ้าเองอยู่ที่ทุกข์ที่ไหนเองรีบหนี อย่าไปอยู่ เพราะมันจะเกิดความเคยชิน เนี่ยมาอยู่เนี่ย ไม่มีทุกข์ไม่เคยมีทุกข์หรอก ไอ้ที่ทุกข์เพราะหาเรื่องเอง ไปนำมาเองมันก็เลยทุกข์ ถ้าอยู่กับพระอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่อยู่กับพรหมวิหาร อยู่กับการ แผ่เมตตาอยู่กับบุญที่ตัวเองทำเนี่ยมันจะพิจารณาไปเนี่ย ถามว่า มันไม่มีประโยชน์กับตัวเองนะเป็นไปไม่ได้หรอก ต้องใช้เวลาหน่อยท่านบอก เหมือนเราเรียนทั้งโลกอะ เรียนตั้งแต่ ชั้น น้อยๆไปถึงโน่น ถึงปอทีปอโทปอเอกแล้วไปเรียนแล้วไปทำงาน แล้วชีวิตข้างหน้านะกำหนดไม่ได้ด้วย ไม่ได้ด้วยจะมีจะไม่มีเนี่ย กำหนดไม่ได้เลย แต่ถ้าเรียนพุทธศาสตร์อย่างหลวงพ่อท่านว่าเนี่ยสวดมนต์นี่แหละท่านบอก ในอนาคตเองกำหนดชีวิตได้ กำหนดได้หลายภพชาติด้วย หลายอสงไขยด้วยท่านบอกเนี่ยชาติเดียวนี่แหละท่านว่า <laughs> มานั่งพิจารณาโอ้ หลายปีนะพิจารณาว่าเออจริงหรือเปล่า ก็เลยค่อยๆทำไป ทีละเล็กทีละน้อยจำได้ก็ทำ จำไม่ได้ก็เพลินทั้งโลกมั่งอะใหม่ๆ พอนานเข้านานเข้าหลายวันหลายเดือนหลายปีเข้าเนี่ย การพิสูจน์ อย่างที่ท่านสอน มันก็พิสูจน์เป็นละลอกละลอกไป ทีนี้เราก็เลยเข้าใจว่าโอ้โห สวดมนต์ไม่ใช่ธรรมดานะ แล้วก็โคตรยากด้วยทำยากด้วย ไม่ใช่ทำง่ายๆนะฮะ เพราะมนุษย์มันความเคยชินทั้งโลกมีมาก จะไม่นั่งทนสวดมนต์อยู่ ห้าห้าเวลาเจ็ดเวลาอย่างเนี้ยหรือตลอดทั้งวันอย่างเนี้ย โอ้ยากนะถ้าไม่มีความอดทนจริงๆเนี่ยเข้าไม่ถึงแน่นอนนะ แน่นอนนะเพราะนั้น คนที่มาตามสาขาที่ถ้ำใหญ่เนี่ย ร้อยคนก็ ก็พอจะรู้ไปไม่กี่คนนะ คนที่เข้ามาเนี่ยบางครั้งไม่นานก็ไปแล้วฮะ เพราะยังคิดว่าฝึกไม่ได้ เพราะความอดทนน้อย พอไม่ได้ก็ไปแล้วฮะ ท่านห้ามหยุดนะหลวงพ่อ แต่ว่าเองต้องฝึกจนตายนะว่า มันจะได้เกิดความเคยชิน ยังพิจารณาตามความเป็นจริงท่านบอกอธิบายว่าโลกมันไม่ใช่ของใครหรอก เป็นของใครไหมไม่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ไปแล้วท่านก็ไม่ได้เอาไปอะไรไปด้วยหรอก แต่ช่วงที่ท่านเวียนว่ายตายเกิดนะท่านเป็นประโยชน์กับ ตัวท่านเอง เป็นประโยชน์กับวิญญาณมนุษย์สัตว์นะ ทุกภพทุกชาติด้วย เวลาท่านนิพพานไปท่านก็ไม่เอาอะไรไปมนุษย์ทุกคนทั้งที่อยู่ที่นี่ที่ฟังหลวงตาเนี่ย เวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดหรอก เราพอจะรู้ว่าหน้าตารูปร่างคำพูดยังไง รู้นะถ้าเราฝึกอะ เพราะมันมาจากอดีตเนี่ย อดีตคือปัจจุบัน การการกระทำปัจจุบันคืออนาคต จริงๆเรื่องกรรมทั้งดีหรือไม่ดีนะ มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายที่เราบันทึกไว้ในอดีต รูปรสกลิ่นเสียง ตาหูจมูกลิ้นกาย ถ้าเรียกว่าเราเนี่ย ฝึกสายใย แห่งกรรมทั้งดีหรือไม่ดี เวลาเรานึกถึงกรรมไม่ดีเนี่ยสายใยนั้นก็มาเลยฮะ <laughs> มา ทำอันตรายตัวเราเองนะฮะไม่ใช่ทำอันตรายใคร เพราะสายใยที่ไม่ดี ทีนี้สายใยที่ดีที่เราบันทึกเนี่ยถ้าเรานึกมันก็เป็นสายใยที่ดี ไม่มีอะไรฮะ มีดีก็ไม่ดีมีสุขก็สุขแค่นั้นเอง บางคนไม่เข้าใจ คำว่าสายใย สายใยก็คือ ผัวเมียด่ากันนะคือสายใยที่ไม่ดี มาหมดนะสองสามนาทีเกลี้ยงเลย มันจำได้หมดฮะ นี่คือสายใย ไม่ดี ถ้าสายใยที่ดีล่ะ เหมือนกัน ดีมันก็ต่อดีไม่ดีก็ต่อไม่ดีนะท่านว่า